สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเทนจาก 10 XO Boy อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาในหัวข้อคลิป ความเชื่อ vs ความจริงนะครับ แล้วก็สาระน่ารู้ของ JACK PURCELL นะครับ อันดับแรกเราจะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อกันก่อน คือคนไทยที่เริ่มเล่นรองเท้าวินเทจที่เป็นโมเดล JACK PURCELL นั้น เขาจะบอกว่าเวลาซื้อต้องซื้อเฉพาะตัวปั๊ม 994 เท่านั้น ตัวปั๊ม 994 คืออะไร ปั๊ม 994 ในที่นี้คือมันจะเป็นตัวบล็อกนะครับ ตัวบล็อกพื้นโดนปั๊มอยู่ที่บล็อกพื้นแบบนี้ อยู่ตรงนี้เขียนว่า 994 นะครับ ซึ่งเขาจะบอกว่ามันเป็นตัวที่ยิ้มสวย ยิ้มสวยกว่าตัวบาร์โค้ด ถ้าเป็นตัวบาร์โค้ดพยายามอย่าไปซื้อมันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นความเข้าใจที่ผิดนะฮะ มันไม่ถูกต้อง 100% เสมอไป เพราะว่าอย่างตัวนี้เนี่ยตัวบาร์โค้ดจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีบาร์โค้ดอยู่ใต้ลิ้นแบบนี้ที่เขาเรียกกันว่าแจ็คบาร์โค้ด ตัวนี้ก็ยิ้มสวยไม่แพ้กันครับ ซึ่งไอข้อมูลเนี้ยมันเป็นการเขาเรียกว่าความถูกต้องอ่ะเพียงแค่กึ่งเดียว เพราะว่าในตัว 994 เหมือนกัน มันก็มีตัวที่ยิ้มไม่สวยเหมือนกันครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นความเชื่อที่ถูกถ่ายทอดมาแบบไม่ถูกต้อง 100% นะครับ ผมก็เลยอยากจะมาชี้แจงตรงนี้ว่าลองเปิดใจให้กับมันดู มันยังมีโมเดลอย่างแจ็คบาร์โค้ดตัวที่หัวสวยกว่าตัวที่เป็น 994 อีกเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็วิธีการดูแจ็คบาร์โค้ดกับแจ็ค994 แบบไม่ต้องมาพลิกลิ้นดูแบบนี้ครับ ว่าแบบเฮ้ยอันนี้มีบาร์โค้ดนะ ถึงจะเรียกว่าแจ็คบาร์โค้ดมันมีวิธีง่ายๆทางลัดแบบนี้เลยครับ คือพื้นครับ พื้นลายน้ำของมันจะต่างกันมากนะครับ นี่นะเราให้ดูนี่ ถ้าเป็นตัวบาร์โค้ดนะฮะ ตัวบาร์โค้ด100ทั้ง 100% เลย พื้นบล็อกจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นเส้นตรงแบบนี้ นี่เลยจะเป็นแบบนี้เลยจะเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย คือเป็นแจ็คบาร์โค้ด 100% ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าเป็นตัว 994 แน่ๆ คือจะเป็นแบบนี้ครับ นี่พื้นน้ำมันจะเป็นแบบว่าแบบขยุ่มขยุ่มแบบนี้นะครับ ซึ่งเราเทียบไปดู 2 ตัวนี้ มันจะต่างกันอย่างเห็นได้สิ้นเชิงเลยว่ามันเป็นพื้นลายคนละแบบกัน ถ้าท่านเห็นพื้นแบบด้านขวาปุ๊บ แปลว่ามันเป็นตัวบาร์โค้ดแน่นอนครับ ไม่ต้องไปขอคนขายดูว่าพลิกลิ้นให้ผมดูหน่อยมีบาร์โค้ดเปล่าอะไรอย่างนี้ และตัวด้านซ้ายมือเป็นตัวของ 994 100% เหมือนกันครับ มันมีเรื่องที่แปลกอยู่คือ อย่างตัวนี้ที่ผมได้มา มันปั๊ม 994 เหมือนกันครับ แต่ว่ามันมี A ด้วย A เนี่ยมันจะเป็นรหัสที่มีมาคู่กับรองเท้าแจ็คบาร์โค้ดเท่านั้นเลย คือถ้ามีปั๊ม A ปุ๊บ ไม่ว่าจะข้างใต้รองเท้าหรือข้างในรองเท้าแบบนี้นะครับ นี่มันจะถูกปั๊มไว้ว่า A อย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นแจ็คบาร์โค้ด100%เลยครับ แต่ในทางกลับกันตัวนี้ เป็นตัว ปั๊ม 994 แต่ดันมี A ฮะ มี 2 อย่างในคู่เดียวกัน ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แปลกเหมือนกัน เป็นข้อมูลที่ผมเอามาให้ดูว่ามันค่อนข้างเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้เหมือนกันครับ แล้วเราก็มาต่อกันเรื่องของสาระน่ารู้ของ JACK PURCELL นะครับ จะเป็นการ เอามาให้ท่านฟังพอสังเขปนะครับ ก็คือ ตัว JACK PURCELL นั้นดั้งเดิมไม่ได้ถูกผลิตโดย Converse นะครับ โดยรากแก่นแท้ของมันมาจากบริษัท BF Goodrich นะครับ ที่เจ้าของชื่อว่าดรเบนจามินแฟรงกินกูดริชนะฮะ ถือกำเนิดในปี 1870 นะฮะ และ JACK PURCELL ในชื่อของ BF Goodrich เกิดขึ้นในปี 1935 นะฮะ เป็นการทำร่วมกันระหว่างนายจอห์นเอ็ดเวิร์ดแจ็คเพอร์เซลนะครับทำร่วมกับบริษัท BF Goodrich นะฮะ ซึ่งนายจอห์นผมจะขอเรียกเขาสั้นๆว่านายแจ็คเนี่ย เป็นนักแบดมินตันที่มีพรสวรรค์สูงมาก และเขาได้แชมป์โลกนะฮะแบดมินตันในปี 1933 หรือ 1932 นะฮะ ซึ่งหลังจากนั้น 1933 ถึง 1945 ไม่มีใครล้มแจ็คคนนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีใครที่เอาชนะเขาได้เลย ซึ่งเขาได้ทำโมเดลนี้ขึ้นมากับบริษัท BF Goodrich จนมันกลายเป็น JACK PURCELL ทุกวันนี้ ปีถัดมาปี 1970 Converse ถึงมา Take Over ซื้อโมเดลนี้ไปนะฮะ แล้วก็ผลิตภายใต้ชื่อ Converse มายันทุกวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดสาระน่ารู้สำหรับท่านที่เพิ่งหัดเล่นนะฮะ หรือว่าเป็นข้อมูลให้กับท่านได้ไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายการสาระเร็ว EP 2 นะฮะ ในวันนี้หวังว่าท่านจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับจากคลิปนี้นะฮะ ถ้ามีข้อมูลตรงใดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าท่านใดมีคำแนะนำนะครับ คอมเมนต์ลงข้างใต้นี้ได้เลยนะฮะ แล้วไว้กลับมาเจอกันอีกใน EP หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ